สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับชาว biker ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ร้าน Bkkspeed ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ถ้าใครรวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไป ถ้าใคร พอมีก็ขอให้รวยขึ้นนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมวันนี้ผมมีหมวกใหม่เพิ่งมานะครับ เป็นลายใหม่นะครับของ Arai นะครับ ก็จะมา Unbox แล้วก็รีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เราพูดกันมาเยอะแล้วรุ่น RX7v อะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะมาดูแค่ลวดลายแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองสวมใส่ให้ดูว่า มันเป็นยังไง อันนี้ผมยังไม่เห็นของจริงเลยนะ ไม่เห็นพร้อมๆกับพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับผม ในกล่องอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแค่หนึ่งคือสติ๊กเกอร์และก็คู่มือ นะครับผม แล้วก็ไอตัวแง่งๆนี่รู้สึกว่าจะเป็น อุปกรณ์สำหรับถอดพวกชิ้นส่วนต่างๆของทาง Arai นะครับผม พี่ใหม่เนี่ยคาดว่าจะอยากจะทำรีวิวให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าก็ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนี่ยอาจจะช่วงแรก ๆ อาจจะ ยังไม่ค่อยนะครับ ช่วงนี้งานเยอะมาก ๆ เลย แต่ก็จะพยายามมีอะไรลงจริงๆมันมีของใหม่ที่ค้างอยู่เดิมที่เรายังไม่ได้ ทำให้ฟังให้ดูอะไรเงี้ย อันนี้ดูนี่ก่อนแล้วกัน <coughs> อ่า นะครับ อันนี้เลย Pedrosa Spirit Blue นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวอ่า Samurai Spirit เอ้ยไม่ใช่ Pedrosa Samurai นะครับ ก็คือข้างบนก็คือมีสีแดงซามูไร แล้วก็ข้างหลังก็มีตัวอ่าการ์ตูนที่เป็นซามูไรของ Pedrosa เขียนว่า Dani Little Samurai นะครับทำไม Pedrosa ต้องเป็นซามูไรก็คือเขามีความผูกพันกับ ญี่ปุ่นมานานนะครับ ก็คือ อยู่กับ Honda มานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ ร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ไม่กล้า confirm แต่ว่าคืออยู่มานานแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า อยู่กับ Honda เป็นเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นก็เลยมีการผูกพันแล้วก็ได้รับฉายาเป็น Baby Samurai อะไรเงี้ย เขาก็ชอบมีอะไรญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเงี้ยสวยมากนะครับ ก็เป็นสี tricolor นะครับ จากของเดิมที่อ่า Pedrosa ตรงนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆตัว Spirit Gold ที่มันจะเป็น รูปอ่าซามูไรยกดาบ แล้วก็มีภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็เป็น ปังปังบังบังเฟืองเฟือง ไอ้เฟืองเฟืองเนี่ยมีตั้งแต่ตอนสมัยตัวของ Pedrosa ทั่วไปแล้ว แล้วก็มีโกอันนี้สวยมากเลยนะ สีแดงสด สีจะออกแดงๆส้มๆนะครับ เวลาขึ้นกล้องมันก็อาจจะ drop ไปนิดนึง แต่ก็ ยังถือว่าสวยอยู่ นะครับ ที่แตก ต่างก็คือตรงสีแดงพวกเนี้ย นะครับ มันจะมีลวดลายเป็นเหมือนคล้ายๆฝนฝนเหมือนแบบ ชุ่งชิ่งชุ่งชิ่งอย่างเงี้ยให้มันเป็นเหมือนเหมือนบากๆหน่อยครับ มีความสวยงามแล้วก็ดูใกล้ๆนะครับ อ่าเป็น เหมือนแสงมันส่องออกมาจริงๆเลยนะเนี่ย อันนี้ออกแบบโดย Starline นะ Little Samurai นะครับผมแล้วก็ตรงสีฟ้าเห็นไหม ก็จะเป็นเหมือนบาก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 เหมือนกันอันนี้เป็นออกโทนแบบ โพเพเนาะ อันนี้ไซส์ M พอดีเลยอ่าไซส์ M พอดีผมก็ได้ลองใส่ให้ท่านผู้ชมดู มันจะมีเพิ่มตรงนี้นี่ตรงนี้สวย ฟิวฟิวแล้วก็มีลายนะครับ ตอนแรกคนก็อาจจะไปยกไปเขาเรียกอะไรเทไปทางสีโกนะครับแต่ว่าสีโกก็ ก็ขายดีอยู่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสีเรียก original นะครับ ก็น่าจะขายดีด้วยกันเฮ้ยเช่นเช่นกันเฮ้ยด้วยกันขายดีด้วยกันคืออะไร ก็คือตัวหมวกของ Arai เนี่ยจะค่อนข้างใส่สบายนะครับไม่บีบแก้มจนเกินไปแล้วก็ค่อนข้างกลมใบไม่ไม่ยาวบางคนไม่ชอบแบบหมวกหน้ายาวนะครับคือแบบ ให้มีความเป็นแบบเอเชียหน่อยถ้าถ้าเป็นพวกแบบ Shark อ่าหรือ เอ จี วี อะไรเงี้ยหน้ามันจะยาวแล้วมันจะดูแปลกๆนิดหนึ่ง บางคนไม่ชอบแนวนั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือสายรัดคางแบบ D-ring นะครับผมใส่สบาย RX7v หลายคนชอบถาม วี เอ็กซ์ ต่างไงก็คือ V เป็นของศูนย์นะครับแต่ว่าภายในเนี่ย บอกเลยใส่แล้ว fitting ตอนนี้แบบเดียวกับที่ซื้อจากญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นหมวกศูนย์เป็นเปลือก V ซึ่งเป็นสเปคเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขัน MotoGP นะครับผมก็คือ ตัวที่ใช้แข่ง MotoGP ไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์ นะเป็น RX7v นะครับผมตัวนี้ ก็ มาตรฐาน อี ซี อี Snell ครบนะครับ ก็ก่อนทดลองก็ใส่โม่งนะครับ Arai จะเป็นหมวกที่ใส่สบายระบายลมค่อนข้างดีนะครับก็คือมีช่องลมค่อนข้างเยอะก็คือที่ผมเคยบอกไปหลายๆรอบและมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับมีถึงหกช่องแล้วก็ออกข้างหลังสอง สาม สี่มีสี่ช่องนะครับ เวลาใส่หมวกก็ ถ่างเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึงดึงลงมา บางคนหัวทุยนะครับก็บางสำนักก็จะบอกให้ใส่จากข้างหลังแต่บางคนไม่ได้หัวทุยไม่จำเป็นต้องไปใส่จากข้างหลังก็ได้นะครับเพราะว่าการใส่จากข้างหลังมันจะทำให้โม่งมันรูดลงมานะครับแล้วก็มากองกองแถวนี้ก็จะเกิดการกดแถวนี้นะครับผม ถ้าคนหัวแบบกลมๆแบบผมเนี่ยก็สามารถ ใส่ลงมาตรงๆได้เลยไม่ต้องเข้าจากด้านหลังนะครับผม ใส่รัดคางดีลิงไม่ผูกให้แล้วกัน เป็นไงครับหล่อไหมครับ หลายคนชอบบอกว่าผม จะมานั่งแบบหมุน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 อะไรอย่างเงี้ยตลก ไม่ดีเดี๋ยวผมตัด ถ้าว่างเดี๋ยววันนี้จะตัดให้ เป็นไงครับ มันจะดูเงียบๆแปลกๆนะ สวยตัวนี้ใส่ชิวแดงชิวทองชิวน้ำเงินสวยหมดเลย ช่องลมปาก อ่า น้ำหนักจริงๆหมวกอะไรเป็นหมวกที่มีน้ำหนักนะครับ แต่ว่าเวลาใส่แล้ว ไม่ได้รู้สึกหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ขายดีถึงทุกวันนี้แหละครับ ถ้าหมวกเบา คือหมวกเบามันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ ก็คือ โอ้ย ข้างบนไม่มีแอร์ครับร้อน ก็คือหมวกเบาไม่ใช่ทุกอย่างก็คือมันมีเรื่องของความปลอดภัย aerodynamic อะไรเงี้ย แล้วก็น้ำหนัก แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงที่มันของอะไรเขาจะบอกว่าจุดศูนย์ถ่วงเขาไม่ได้อยู่ โน้มไปข้างหน้าหรืออย่าง balance ค่อนข้างดีมันลงตรงอ่ะเส้นเส้นคอพอดีเงี้ยมันก็จะรู้สึกไม่ไม่หน่วงคอนะครับ ก็ค่อนข้างโอเค ตัวนี้ Samurai Spirit Blue นะครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้ ตอนนี้เรามีช่องทางในการซื้อหมวกหลายอย่างนะครับ ก็คือ ซื้อที่ร้านสั่งออนไลน์ มี Shopee นะครับ แล้วก็มี Lazada ด้วย ถ้าไงก็มันมีผ่อนนะ ถ้าถ้าสนใจไงก็ลองสอบถามมาได้ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ว่า เงื่อนไขยังไง หรือรายละเอียดการผ่อนเป็นยังไง ต้องมีบัตรเครดิตอะไรยังไงของธนาคารไหนเงี้ย เดี๋ยวไลน์มาถามหรือ inbox มาถามใน Facebook ก็ได้นะครับ ไงก็ วันนี้ก็ขอฝากตัว Samurai Spirit Blue ไว้ด้วยนะครับ ของมาไม่เยอะครับล็อตนี้นะครับ ก็คือใครสนใจก็ สั่งได้เลย คนที่จองไว้แล้วก็มารับได้เลยนะครับ วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องกดกระดิ่งอะไรเงี้ย ฝากกดไว้หมดเลยนะครับ ทำให้ช่องผมอะไรมี traffic หน่อย ผมก็อยากจะมีกำลังใจในการทำคลิป รีวิวออกมาเรื่อยๆยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ